สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณนะคะมาเรื่อง Pick a Gift Pick a deck Pick a card อีกเช่นเคย กับ topic content อะไรเอ่ยสำหรับวันนี้ topic content ที่ว่าคือเมื่อต่างคนต่างเงียบไป เขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมนะคะ ก็ไปส่องใจเขาดูว่าเขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหม ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างเงียบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ไปดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณแบบไหนยังไง จะเป็นคำตอบเลยทีเดียวว่า เมื่อต่างคนต่างเงียบไปแล้วเขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมนะคะ เลือกจากสัญลักษณ์ก็คือ ปากกาเหมียวสีดำ ปากกามงกุฎสีชมพู ปากกาสายรุ้ง สีเงิน ปากกานกฮูกนะคะ ก็เลือกเอาตามสัญลักษณ์เลยนะคะ สีดำสีชมพูสีเงินแล้วก็สีเทาเนาะก็ เลือกจากสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบ เวลาที่นึกถึงเขาคนนั้นแล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณ FC น้องๆ ที่เข้ามาทำ time stamp กับช่องของพี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่เสียสละเวลาอันมีค่าที่เข้ามาทำ time stamp ให้กับพี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกา น้องเหมียวสีดำนะคะ หรือสีดำอย่างนี้เนาะ กับ topic content ที่ว่า เมื่อต่างคนต่างเงียบไป เขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมนะคะ จะไม่ดูสถานการณ์ของคุณนะ เพราะว่าก็คือต้องสถานการณ์ก็คือมีการเงียบกันไปแล้วแน่นอนเนาะแต่ถ้าเกิดพี่อ่านหน้าไพ่แบบไหนมันขึ้นมาแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวจะไปแบบนั้นเลย โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าคนคนนั้นผู้ที่เลือกปากกาน้องเหมียวสีดำ ที่ต่างคนต่างเงียบหายไปแล้ว คนคนนั้นยังคิดจะกลับมาคุยกับผู้ที่เลือกปากกาน้องเหมียวสีดำอีกไหมคะ ไพ่เมนจีเนาะ Three of Cups ขอต่อค่ะ เขาจะกลับมาคุยกับ ผู้ที่เลือกปากกาน้องเหมียวสีดำอีกไหมคะ กลับมาคุยกับเราอีกไหมคะ ที่เงียบหายไปแล้ว King of Cups ยังไม่อธิบาย <laughs> ว้าว Two of Cups ที่จริงมันดีตั้งแต่ Three of Cups แล้วมา King of Cups แล้วเนาะ King of Pentacles Page of Pentacles โอเคค่ะ 1เหรียญ Ace of Pentacles ต้องบอกเลยนะคะ confirm ค่ะ อันนี้สำหรับหน้าไพ่นะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน คนที่เขาเงียบหายไปจากคุณ เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกแน่นอนค่ะ อันนี้คือแน่นอนไม่ต้องแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์ 70% 80% นะคะ คืออ่านตามหน้าไพ่คือแน่นอน แต่ตอนนี้เป็นไปได้ว่าตอนนี้คนของคุณอาจจะนิ่งเงียบมากนะคะ เขาเป็นคนที่ดื้อเนาะลืมบอก ธาตุราศีคุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ คลิปอาจจะสั้นๆเนาะไม่ได้ยาวมาก ต้องบอกเลยนะคะเขาตอบกับคำถามที่ว่าเมื่อต่างคนต่างเงียบไปเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมมาแน่นอนนะคะ เพราะเป็น Three of Cups เป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะรู้จัก ผ่านจากเพื่อนฝูง นะคะ แวดวงเพื่อนฝูงสังคมเดียวกัน มีการได้ออกไปปาร์ตี้กินข้าวด้วยกันอยู่เรื่อยๆเนาะ แน่นอนค่ะ3ถ้วย2ถ้วยคือ5ถ้วย อ๋อมันมีการผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นคุณก็ได้เนาะหรือตัวเขาทั้งคุณก็ได้เพราะมันมีการเงียบกันไปเนาะไพ่ห้าถ้วยคือการรู้สึกเสียดายรู้สึกผิดหวังรู้สึก เหมือนโทษตัวเอง หรือว่าผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า คือทำไมมันเงียบกันจัง feeling มันเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมในนี้คือคุณและเขารู้จักกันปุ๊บ มันมีความรู้สึกที่ชอบกัน เขาในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีตอนนี้ใจเขาเริ่มอ่อนแล้วเนาะเป็น King of Cups ถ้าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเนี่ยเป็นตอนนี้เขาคือ King of Pentacles แล้วอีกหน่อยเขาจะเป็น King of Cups คืออยากจะเข้ามาดูแล take care นอกจากที่เขาอยากจะคุยกับคุณแล้วเขายังคิดถึงคุณมาก อยากจะเข้ามา สำหรับหน้าไพ่นี้สำหรับบางคนนะคะต้องบอกว่าบางคนนะคะถ้าเกิดว่าได้มีอะไรที่18บวกกันไปแล้วเขาก็อยากกลับมาทำ18บวกกับคุณอีก เนาะต้องบอกเลยนะคะแต่ตอนนี้มีการเงียบเกิดขึ้น แล้วดูเหมือนตัวคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งคนคนนี้เป็นคนที่ดื้อนะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะจาก King of Pentacles ถอย Energy เป็น Page of Pentacles หมายความว่ารออีกไม่นานเขาจะกลับมาทำใหม่คืนหนึ่งเหรียญ กลับมาคุยกับคุณนะคะนี่ก็คือว่าเขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมก็แน่นอนค่ะกลับมานะคะก็แสดงความยินดีสำหรับผู้ที่เลือกปากกาน้องเหมียวสีดำไปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆเป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้นะคะดูราคาแล้วก็ ทักมาจองคิวกันได้ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูโฆษณาในช่องพี่จะจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกามงกุฎสีชมพูนะคะ หรือสีชมพูนี่นะ กับ topic content ที่ว่าเมื่อต่างคนต่างเงียบไป เขาจะกลับ มาคุยกับเราอีกไหมนะคะ ก็พี่จะไม่ดูสถานการณ์ ของคุณนะคะ เพราะสถานการณ์ของคุณก็คือการเงียบกันไปแล้ว เราจะมาดูกันที่คำตอบเลยว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหม แล้วก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากค่ะ โอเค ขอดูคำตอบเลยค่ะ เขาจะกลับ เมื่อต่างคนต่างเงียบไป เขาจะกลับมาคุยกับผู้ที่เลือกปากกามงกุฎสีชมพูอีกไหมคะ Ace of Cups ว้าว King of Cups <laughs> Ace of Wands Two of Pentacles แหมไพ่แค่นี้ถ้าคุณอ่านไพ่เป็นนี่ก็รู้เลยเนาะ ไม่ต้องไปเยอะเลย Knight of Swords คันแค้วค่ะ คันแค้ว ภาษาอีสานหมายความว่าหมั่นไส้นะคะ <laughs> อีสานวันละคำ คันแค้วคือหมั่นไส้ค่ะหมั่นไส้ โอ๊ยไปอยู่สูงไปมันอยู่ข้างล่างดีกว่าใต้สำรับคือ Three of Cups เนาะ หนึ่งถ้วย สี่สามถ้วยเป็นสี่ถ้วยสองถ้วย โอเค จากหน้าไพ่นะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดิน เอ้ยไม่ใช่ธาตุดินธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ confirm นะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ดีเลยว่าเขาตั้งแต่เริ่มต้นไพ่จบแล้วใต้สำรับเขากลับมาแน่นอนนะคะหนึ่งไม้สองเหรียญนี่แล้วกลับมาอย่างไวด้วย เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคนคนนั้นของคุณเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่คิดอะไรแล้วปุบปับฉับพลัน เป็นคนถ้าอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันหรืออ่อนกว่าคุณเล็กน้อยนะคะ feeling มันเป็นประมาณนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้น่าจะเกิดขึ้นใน แวดวงของเพื่อนฝูง ที่ทำงานหรือไปเจอกัน ในการปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยงตรงนี้ได้นะเป็นการ บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะมีการคุยกันมา พอสมควรแล้วเพราะว่าสองเหรียญก็จะเป็นไพ่การกลับมาของคนเก่าได้เนาะ ถ้าถามสรุปให้กับคำว่าที่จริงก็มันก็กลับมาแล้วเนาะ <laughs> คือตอบได้เลย confirm เลยนะคะว่า firm ได้เลยว่าหน้าไพ่นี้นะแต่ไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ต้องจำไว้ว่าเป็นดวงแบบโดยรวม ว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกแน่นอน เพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้ก็คือเขา เขาอยากจะมาสร้างความรู้สึกส่งถ้วยดีๆให้กับคุณจริงๆแล้วตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะเพราะเป็น King of Cups อยู่ตรงนั้นเนาะทั้งคิดถึงยังถือคุณไว้อยู่ในมืออยู่ยังกลับเข้ามาทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษกับคุณถ้าคุณเคยเจอกันแล้วถ้าคุณเคยเจอกันแล้วนะคะ เจอกันแล้วในความสัมพันธ์นี้มันมีความรักอยู่เนาะ1ถ้วย3ถ้วยคือ2ถ้วย1ถ้วย3ถ้วยคือ4ถ้วยมันเคยมีความรักกันอยู่มันเคยก่อร่างสร้างตัวของความว่าพออกพอใจกันอยู่แต่ตอนนี้คือมันมีการเงียบคือสถานการณ์คือดูสำหรับคนที่เงียบกันไปแล้ว มันเงียบกันไปมันเขารู้สึกมันไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาอยากได้ความรักตรงนี้กลับขึ้นมา เนาะอยากได้ความรักความรู้สึกดีๆตรงนี้การมีคุณน่ะเขามีความสุขเพราะฉะนั้น อ่ะในเมื่อคุณเงียบ แล้วอยาก ต่างคนต่างเงียบเขาจะกลับมาคุยแน่นอนนะคะกลับมาคุยแน่นอนแล้วคนคนนี้ถ้าจากหน้าไพ่เนี่ยคืออาจจะเป็นคนที่ใจร้อนที่ตัดสินใจอะไรเร็วๆเนี่ย คุณก็ ถ้าเขาจะมาคือจะมาแบบปุบปับเลยเนาะทักเข้ามาคุยกับคุณแบบปุบปับเลยแล้วก็สำหรับหน้าไพ่นี้ก็สำหรับบางคู่ที่เคยเจอกันแล้วเคยมีคอมมิชเมนต์หรือมีอะไรกันแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะกลับมาคุยกับคุณแล้วเขายังอยากกลับมาทำ18บวกกับคุณด้วยนะคะเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากมายคิดถึงช่วงเวลาอะไรหลายๆอย่างที่อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขมากๆนะคะก็ firm ให้เรียบร้อยสำหรับผู้ที่เลือกปากกามงกุฎสีชมพูยินดีด้วยนะคะเมื่อต่างคนต่างเงียบไปเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมกลับมานะคะเป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีนะคะก็ดูราคาแล้วก็ add ไลน์มาก็จองคิวกันได้ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่แล้วก็ขอบคุณ ที่ดูโฆษณาในช่องพี่จนจบนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งสีเงินสีขาวก็ได้นะคะเป็นฝอยๆอยู่ข้างหน้านี่แหละเนาะแล้วแต่จะเรียกละกันตามสัญลักษณ์กับ topic content ที่ว่าเมื่อต่างคนต่างเงียบไปเขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมเนาะก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะพี่จะอ่านไปตามหน้าไพ่ พี่จะไม่ดูสถานการณ์ว่าคุณเป็นอะไรกันเพราะว่า คือก็ต้องบอกแล้วไงคือต่างคนต่างเงียบไปสถานการณ์คุณคือต่างคนต่างเงียบไป แล้วก็แค่ถามใจเขา ตอบคำถามว่าเขาจะกลับมาคุยกับเราอีกไหม ก็ตามแค่นั้นก็เลยจะที่อธิบายเพราะว่า มันจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะไม่ได้ยาวมากโอเคเราไปส่องใจเขาคนนั้น ผู้ที่เลือกปากกา สายรุ้ง นึกถึงเขาคนนั้น เมื่อต่างคนต่างเงียบไปแบบนี้แล้วอ่ะเขาคิดจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมนะคะ โอเคเป็นคำตอบเลย The Chariot Queen of Swords The Moon Ace of Cups Knight of Swords โอเค ใต้สำรับคือ Death เอ๊ะ Death คือ นี่คือ Death เนาะ แต่อยากรู้ Death อะนะ ขอดู Death สิ Death คืออะไร อะไรคือที่มันจบ ขอดู Death หน่อยค่ะ Strength Hermit ห้าไม้ Five of Wands โอเค โอเค โอเคนะคะ จากหน้าไพ่เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ธาตุลมมิถุนตุลกุมราศีมีนธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกันได้นะคะ โอเค จากหน้าไพ่คือ The Chariot เป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างดังเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางหรือสถานะก็ได้นะคะ สถานะก็เป็นไปได้ว่าคือความแตกต่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งอาจโสด อีกฝั่งหนึ่งอาจไม่โสด มีคู่อยู่แล้วนะคะ นี่คือความแตกต่างได้นะ ถ้าคุณไม่ได้แตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาทัศนคติ ก็เป็นแตกต่างเรื่องสถานะ หรือฝั่งหนึ่งที่จะมีหน้าที่การงานที่ดูดีและมากกว่าประมาณนี้นะคะ แล้วอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้เคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมา เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ แล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้ก็ต้องพูดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือก็ได้แบบนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก หน้าไพ่นี่บอกชัดเจนเลยว่าเงียบมาก สถานการณ์คุณและเขาอยู่ในสภาวะของการเงียบเงียบไปพักใหญ่ๆเลยล่ะ มีทั้ง The Moon มีทั้ง The Hermit แล้วก็มี Strength มาเนี่ย เพราะไพ่ The Chariot Strength มาอีกเนี่ย ก็คือเป็นการตอกย้ำเลยจริงๆว่าคุณแตกต่างกันจริงๆ เชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทาง ความคิดเห็นทัศนคติสถานะตรงเนี้ยแตกต่างจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยเนาะเพราะย้ำมากเลย จากสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเป็นไปได้ว่าในความแตกต่างเนี้ยมันเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาในตลอด ในความสัมพันธ์เนาะแล้วคุยคุยไปเนี่ยแน่นอนค่ะมันมีความรู้สึกที่ดีๆ หรือมีการคุยกันอาจจะเป็นรักระยะทางไกลคือคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้นะในความรู้สึกของพี่นะ คุยคุยไปก็ดีก็มีความรู้สึกดีเนาะแต่หาความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่ได้ มันก็ยังอึมครึมมันจะคืออุปสรรคมันเยอะอะพูดง่ายๆว่ามันจะหาว่าเราจะ commitment กันได้ยังไง เขาคิดแบบนี้นะคะ เราจะ commitment กันได้ยังไงในเมื่ออุปสรรคปัญหาอะไรหลายๆอย่างสภาพแวดล้อมสิ่งรอบข้างไม่ได้เอื้ออำนวยเลย ก็เมื่อเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเนาะมันเป็น The Hermit Strength แก้ไขได้ไหม เขาก็บอกว่าแก้ไขมันไม่ได้ คุยต่อไปก็จะเป็นการสร้าง ความหวังแก่กันมากกว่าหาความชัดเจนไม่ได้ จากคำตอบนะคะ เมื่อต่างคนต่างเงียบไป เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหม ก็ต้องบอกว่าหน้าไพ่คือไม่นะคะ ต้องเป็นบอกเลยว่าหน้าไพ่นี้คือไม่นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ อย่า take serious มากเนาะ พี่อ่านตามหน้าไพ่ เพราะว่าคือพี่อ่านตามหน้าไพ่ว่าคือในความเป็นจริงของความสัมพันธ์ มันไปต่อได้ลำบาก แตกต่างกันเลยหลาย ๆ เรื่องอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องทำงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลา move อยู่ตลอดเวลา เนาะและเวลามันไม่ตรงกัน มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ที่จะไปต่อด้วยกันเนี่ยมันคือยาก มันทำให้เขาตัดสินใจว่า มันยากอะ หรือจะเป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่เขาเคยล่มถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาเคยล่มนะคะ เคยล่มมาก็มาจากความแตกต่างตรงเนี้ย ด้วย มันทำให้เขา protect ว่ามันจะไปต่อแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมดีกว่า ไม่อยากผูกพันเยอะไม่อยากเจ็บเยอะ เพราะฉะนั้นจบไม่คุยต่อแล้ว เพราะดูแล้วเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือสรุปสำหรับหน้าไพ่สำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะ ก็อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ก็สรุปให้คือเมื่อต่างคนต่างเงียบไปเขาจะกลับมาคุยอีกไหมก็คือไม่แล้วนะคะ เขาต้องการจบความสัมพันธ์เนาะ เพราะความแตกต่างของเรามีเยอะมากแก้ไขได้ลำบากนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมค่ะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ดูราคากันแล้วก็ทัก add ไลน์มา แล้วก็ทักจองคิวกันได้ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณ ที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาน้องนกฮูกสีเทานะคะ ที่จริงพี่ก็สับไพ่แล้วก็เปิดแบบ real time แหละ แต่เผอิญเมื่อกี้ไม่รู้ไปโดนปุ่มอะไรมันหยุดแล้วมันก็ตัดไปเฉยๆเนาะ ก็เลยว่าเมื่อเปิดไปแล้วก็เลยเปิดไว้อย่างนี้ดีกะ แล้วกันเนาะว่าเป็นหน้าไพ่ของผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทานะคะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทาเมื่อว่ากับ topic content ที่ว่าเมื่อต่างคนต่างเงียบ ไปเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมกับเราอีกไหมนะคะ ก็ เป็นหน้าไพ่จะไม่ได้ดูสถานการณ์ของคุณนะ แต่ก็รู้ว่าตอนนี้คือ เป็นคำตอบเลย ไม่จะอ่านไปตามหน้าไพ่คือไม่ดูสถานการณ์เพราะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คือมีการเงียบกันไปแล้วนะคะ ก็เพียงแต่ว่าเขาจะกลับมาคุยกับเราไหมแค่นั้นพอ โอเค หน้าไพ่ที่เปิดก็คือมี Justice Ten of Wands King of Pentacles Queen of Swords Two of Swords ใต้สำรับจะเป็น 10 ถ้วยใบนี้นะคะ แล้วก็พี่อยากรู้ 10 ถ้วยคืออะไรก็คือขยายมาก็คือ Six of Swords The Star Page of Pentacles เนาะ เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศี ตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีกุมได้นะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่าเขาเมื่อเงียบไปแล้วเนี่ยเขาจะคิดจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมคือตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงสภาวะการคิดวิเคราะห์แยกแยะคือ justice ความให้ความยุติธรรม นอกจากให้ความยุติธรรมกับตัว คุณเองก็คือให้ความยุติธรรมกับตัวเขาเองด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเป็น10ไม้เนี่ยเขาแบกมาหมดเนี่ยการเป็นไพ่10ไม้ก็คือว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าก็เอาอยู่ก็เอาไปให้หมดแต่เป็นการทำที่ทำไปแล้วก็ได้ผลตอบแทนมาที่ไม่ได้สะสมกับสิ่งที่ลงมือได้ทำไปหรือ take action ไปนะคะ เขามองว่าในตอนนี้คือตัวเขาเองเขามองว่าตัวเขานะคะเป็นคนที่ ก็ทำเยอะนะเขาก็ทำมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นอะไร แบบไหนก็ไพ่ใต้สำรับคือ10ถ้วย10ถ้วยเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมี commitment ไปแล้วถ้าไม่มี commitment อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาคิดว่าเขาก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาถ้าคุณยังไม่ได้ commitment หรือถ้า commitment ไปแล้วอาจจะมีปัญหาจากครอบครัว ของต่างฝ่ายต่างของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผ่านการหย่าร้างมาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผ่านการแต่งงานมาได้นะคะ ตอนนี้คุณบอกเลยว่าเขาคนนี้ของคุณคือเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่หือไม่อือไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรกับคุณทั้งสิ้น คุณดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคุณตอนนี้เขาอยู่ในช่วงคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ความยุติธรรมสำหรับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาด้วยว่าควรจะในความสัมพันธ์นี้ควรจะไปต่อในรูปแบบไหนดี ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันมี10ไม้10ถ้วยเกิดขึ้นมาในระยะหนึ่ง มีความผูกพันมาพอสมควรนะคะบางคู่ก็ commitment ไปแล้ว บางคู่ถ้าไม่ commitment ก็เติบโตในความสัมพันธ์มาก็ใช้เวลาที่มีความผูกพันไปเรียบร้อยแล้วแต่ขยาย10ถ้วยมาถ้าถามว่าจากหน้าไพ่ข้างบนคือว่า เขาเมื่อต่างคนต่างเงียบไปเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหมคือตอนนี้เขายังเนาะยังนะคะ เพราะว่าเขาขอคิดอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างหลายๆอย่างเนาะประมาณว่าเขาก็ทำอะไรไปบ้างยังไงแบบไหนมันคุ้มค่ากับการลงทุนต่อไปไหมหรือจะเอายังไงต่อดี แต่ใต้สำรับมันคือ10ถ้วยคือยังไงคือมันความผูกพันมันมีความสุขที่มีกันและกันการมีคุณและเขาอยู่ เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวนี่มันมีอยู่มันมีความสุขอยู่มีความผูกพันเยอะกันอยู่ถึงแม้เขามองว่ามันอาจจะอุปสรรคปัญหามันเยอะหรือที่เขาทำมาแล้ว มันเยอะแล้วมันเหมือนสิ่งที่เขาได้กลับมามันไม่ คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาลงทุนไปนะคะถึงเขากำลังคิดแบบนี้เนาะก็ตอนนี้คือเขายัง จะไม่ได้กลับมาคุยกับคุณแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่กลับมาเลยเพราะว่าขยาย10ถ้วยก็คือ Six of Swords The Star Page of Pentacles จริงๆแล้วคือตอนเนี้ยเขาคิดว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับคุณและเขา ทั้งหมดนะเขาอยากจะพาคุณและเขาอะเดินต่อไปด้วยกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกัน2ดาบ6ดาบคือ8ดาบ มันก็เหมือนกรอบเนาะกรอบของปัญหา2ดาบ6ดาบก็คือ4ดาบปัญหาเนี่ยพี่บอกเลยว่าอุปสรรคตรงเนี้ยมันน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้ว คาราคาซังพัวพันมานานแล้วมันไม่ได้มีการเคลียร์ลิงหรือเคลียร์ปัญหาอย่างชัดเจนสักทีเนาะ แต่ประมาณว่าตอนนี้คือเขาอยากจะคิดให้ชัดๆเลยว่ายังไงดีจะเอาแบบไหนดีจริงๆแล้วเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตยังอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิต เขายังอยากจะพาคุณและครอบครัวหรือทุกคน นำพาให้แบบไปให้สุดอะอย่างที่เขาต้องการให้ได้แล้วอยู่ใน energy ของคือ Page of Pentacles คือกำลังหาวิธีการ หาทางแก้ปัญหา แบบไหนยังไงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเงียบหายไปเลยหรือไม่ติดต่อสื่อสารอะไรกับคุณเขายังไม่ได้คิดจะ move on จากคุณนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาขอไปตัดสินใจดูก่อนว่า แบบไหนยังไงในความสัมพันธ์นี้ จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะกลับมาคุยหรือไม่มาคุยนะคะโอเคเป็นหน้าไพ่สำหรับผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทาเนาะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ ก็ทักแอดไลน์มาก็จองคิวกันได้รายละเอียดมีเรื่องราคามีหมดเลย นะคะก็แอดไลน์มาจองคิวกันได้ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่แล้วก็ขอบคุณที่ดูโฆษณาในช่องพี่จนจบนะคะขอบคุณค่ะ